ไทยเขาเอิ้นรถด่วนนี่ครับ
นี่นี่นี่
ด่วนเดี๋ยวเขาก็ใส่ไปเดี๋ยวมันก็ ครบไม่ครบไม่รู้เองแหละ โลละ 300,000นะครับ 350,000ลดเพิ่นเหลือ 300,000เนี่ยใหม่ๆครับ
这个路这节目。
ได้ไหมรอสัญญาณครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวมาให้ไป
โอเคไปเลยขอบคุณครับนี่ครับเวลาเราจะแซงคือบางคันเขาก็จะให้สัญญาณเราไปมันก็ดีนะ เราก็ไปได้ว้า อันนี้คือเส้นท่าบกล่องซานนะจ๊ะนะจ๊ะ ช่วงนี้ยังพอมาได้นะหลุมไม่ค่อยมีแต่อีกสักพักนะครับ หลุมก็น่าจะเยอะ ตามคนนี้มาก่อนอ้าวขึ้นได้ครับแซง อุปสรรคของเราเหมือนที่ผมบอกแหละ เราขับขวาแล้วเรามองไม่เห็น พวงมาลัยเราอยู่ขวาแล้วก็ดันไปชิดขวาอีกมันก็มองไม่เห็นไง ก็ต้องอาศัยแต่วันนี้ทำไมมันเป็นรถน้ำวะ ตอนเรามามันรถน้ำไหม
ตอนมารถน้ำเยอะเนาะ
โอ้ย โอ้ที่เราเห็นเหลืองๆครับไกลๆแหละที่มันเป็นแบบ เป็นที่แบบเป็นเวิ้งที่ไม่มีต้นไม้เนี่ยไอ้นั่นคือส่วนใหญ่จะเป็นข้าวไร่นะนู่นน่ะที่เป็นเหลืองๆคือข้าวกำลังสุก กำลังจะเกี่ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโชคดีขับไปแล้วเจอเขาเกี่ยวข้าวอ่ะ เราจะจอดแล้วก็ถ่ายให้ดูเห็นไหมข้างล่างนะก็เป็นนาเห็นไหมข้างบนนะคือจะเป็นข้าวไร่ดูนู้นคือไปทำกันบนเขาน่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบอันไหนที่แบบเป็นเขียวๆเป็นแบบ กลุ่มๆอยู่อันนั้นคือยางพารานะครับ ยางพาราเยอะมากแล้วข้างหน้าเนี่ยเขียวๆนี่ก็มันต้นเห็นไหม เป็นอันนี้กันหมดละ เราไม่อยากจะคิดเลยต่อไปแบบ ถ้าฝนตกหนักๆแล้วอุ้มน้ำไม่อยู่แล้วโอ้โห ไม่มีต้นไม้ใหญ่ครับเราก็เห็นข่าวกันอยู่เห็นไหม ถล่มลงมาแล้ว ไม่อยากจะคิดเลย โอ้ ว้าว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  ตอนนี้มี ขัวนะครับข้าม อันนี้ก็งาม นี่โอ้มีรถ น้ำนี่ใสๆนะครับ นี่แน่ โอ้ อยากไปหาปลาเนาะ
ใส่ใส่
นี่จอดแล้วเขาจอดแล้ว จอดพักเติมน้ำพักก่อนรถใส่สมบูรณ์ เดี๋ยวเราสิไปต่อเด้อ ครับ แล้วลงมากำลังเจอเขาเกี่ยวข้าวอยู่พอดีเลย นี่ดูนี่โอ้ดูบรรยากาศ เกี่ยวข้าวเลย โอ้โห ข้างหลังก็แบบเป็นวิวภูเขาเลยครับ โอ้ สวยงามเนี่ย มาจากตรงนี้แล้วก็แบบ ดูครับรถ นี่เกี่ยวเสร็จแล้ว ทางขึ้นไปนี่ว้าว โอ้โอ้ ตัวนี้ปั๊มน้ำมันด้วย ตัวนั้นก็จะมี ขัวมีคลองน้ำนะครับ โอ้เต็มเลยครับ ของเรา นี่ ไปต่อ ไทยเขาเอิ้นรถด่วนนี่ครับ
นี่นี่นี่
ด่วนเดี๋ยวเขาก็ใส่ไปเดี๋ยวมันก็ ครบไม่ครบไม่รู้เองแหละ โลละ
โอ้
300,000นะครับ 350,000 รถเพิ่นเหลือ 300,000
这么地就贴白，
เนี่ยใหม่ๆครับ
这个路这贴么？ซ้อนดีเอซ้อนเจอจำลงตัดต้นนะมาจอยnó chơi lên lây nè này có lửa lo sái chơi lửa mất rồi cái chị lấy chơi lửa mất cho phở chơi nó bạc lá mua cái
โอ้ย งาม โอ้โห
nó luôn mua hả cái lùi chán đâu à.
ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยเลยบ้างละ50,000ครับ สามบ้างแสน แสนหนึ่ง
Ngã trăm một nhá bà ngã trăm một nhá chỉ mua mà lên chán gì.
แถมให้ก็ได้วะมาไก่วะ <laughs> แถวนี้มันหาง่ายแถมให้เขาก็ได้
ไปเบื้องนั้นนะ
เอาไปเบื้องพุ่นวะ
อยู่ตลาดมีซิน
ป้าใครจะพาไปช่างนะครับพาไปดูที่นู่น ตามไปเบิง ระวังรถก็ระวังนะครับโอ้ย ขาชอบเป๋ มันจะพาไป บอกให้เราตามมาดูนะครับ ก็จะมีนี่นี่ ตาช่างเขา เนาะ ใส่ไปอีกบังหนึ่ง แถมไปเลยอ่ะ นี่
ตามมา
น่ะโลหนึ่งพอดี ครับนั่นแล้วหนึ่งโล เราออกไปชั่งเสร็จครับก็เอามาใส่ไว้นี่เหมือนเดิมมันจะได้ไม่ตาย นี่ครับ ช่วยกัน จะทำให้เฮา เอาไว้ท้ายรถมันโดนแดดมันตายวะ ตายไหมตายบอก หมอว่านี่หมายถึงว่าเอาไว้โดนแดดแต่ท้ายรถมันตายบอก
บ่ตาย
เอาไว้ได้บ่อ๋อ
แต่ว่ามัน มักอยู่ในเย็นนะมันเข้าในแอร์ก็ได้เห็นไหมกระบอกมันเข้า
เออไว้ในแอร์ก็ได้หมายถึงว่าข้างในให้มีที่วางไหมอะ
อันนี้เพิ่นบ่ฮับโอนเงิน
ว่าเพิ่นสิไปโอนอย่างวะ <laughs> สิโอนได้
อันนี้น้อยอย่างอันนี้นะ
อันนั้นนอเตา
นอเตา
ขอตรงมา ดีเด้อบ่ให้มันออกเด้อ
ผมออกดอก
บ่ออกแล้ว
อ๋อวางอ๋อวางไว้แบบนั้นได้เลยอ๋อ
บ่ต้องวันอย่างนี้เด้อวันอย่างนี้
อ๋อวางแนวนอน
วันนอน
แนวใจให้ปะ
เออ ก็สนใจ กระจายวะ
บ่สนใจ
ฮะ
บ่สนใจอย่างเลย แต่ความนี้ที่ใจเงินเหรอ
ใส่อีกถุงก็ได้แบ่งใส่อีกถุงก็ได้มันแน่น
ใส่ใจจง <laughs>
นี่ อ๋อเดี๋ยวคนอันนี้ให้เดี๋ยวคน
เออ
300,000 บาท
นั่นโดนเราก็บอกนะ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยง 45 นาทีครับดูแดด โอ้สุดยอดครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองลองซานนะครับ ใครที่มาเที่ยวนะครับ มาจากไทยเราเนี่ย บอกเลยว่าที่นี่ไม่ใช้เงินไทยนะครับไม่ใช่เงินบาทครับใครไม่มีตังค์แล้วจะเอาเงินบาทมาซื้อของหรือมาแลกที่นี่เขาไม่เอานะเพราะเราไปแลกละ ตอนนี้ กำลัง เอารถมอเตอร์ไซค์รถจักรขึ้นเพื่อที่จะขนจากนี้ไป ปักซัน อ๋อดูของเรามีเยอะมาก นะครับ โอ้ โอ้ที่ห่อนั่นน่าจะปืนแหละ <laughs> รู้แหละ นะครับ ทีมงานช่วยกันยก ต้องเลื่อนถังน้ำแข็งไปหน่อย อีกประมาณ40 กิโลถึงท่าบกแล้วก็ท่าบกไป ปักซันก็ประมาณเกือบ60 กิโลตีไปอีก100 กิโลครับน่าจะ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงถึงปากซันก็ถึงน่าจะผมตีไว้ 3:30 อะนะ ทีมงานผู้บ่าว ยกรถนะครับ มันเป็นผู้บ่าวกินแมวนะ อ่ะไปอีกรอบนะครับ ไปตะกี้เขาบอกให้โอนเงิน <laughs> คือเขาบอกเขาไม่รับเงินบาทเลยแหละ เราก็ไม่รู้ทีนี้ก็เอาไปใหม่ อ่ะน้องมาชี้เป้าแล้วว่าต้องไปร้านนี้อ่ะ ไปรอบนี้ว่าจะได้ไหมครับเอาเงินบาท ไปแลกเป็นเงินกีบนะครับ ไปแล้ว สิแลกได้เท่าไหร่เนาะวันนี้ที่เรามา650ไปแล้ว สิได้บ่ ลุ้นกัน คุยกันนานอยู่นะเนี่ยเหมือนจะได้หรือว่าจะต่อรองราคากันเอามาดูกันได้ไม่ได้เอา ดูกันได้ไหมได้ไหม เนี่ย มันมาอีกแล้ว ใหญ่ดู ฝุ่นท่วมมาที่ไรก็ฝุ่นท่วมดู โอ้ยน่าสงสารอะ น่าสงสารอยู่แถวเนี้ย ฝุ่นมันเยอะมากเอาจอด เข้ามานะครับเราไม่รู้ว่าเขาแลกได้ไหม อ๋อ <laughs> ร้านนี้แลกได้สรุปแล้ว แต่ร้านนู้นไม่เอา
ร้านโอนเงิน
อ๋อนี่ร้านโอนเงิน
เอาบุ
อย่าง ฮะ โอ้ยบ่ไปนะนางงามบ่ไปเหรอเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก็เปลี่ยนแผน
ได้มาก
นี่ครับคืออุปสรรคอย่างหนึ่งกับเส้นทางนี้ที่เรามาก็คือนี่แหละ เขาก็จะมากั้นแบบนี้นะครับให้รถผ่าน บางทีก็นู่นอ่ะปาไปครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงก็มีนะครับที่เคยเจอ เนี่ยถ้าไม่มีเราก็วิ่งกันสบายๆตลอด มาดูรอบนี้ว่าจะมีมากี่คันว่าจะใช้เวลากี่นาทีตอนนี้ 14.04 เริ่มที่ 14.03 มาแหละ เอ้า
ไปแดกกันดูยุดวะ
เกิดอะไรขึ้นครับรอบนี้แป๊บเดียวเอง ว่าจะมีรถสวนขึ้นมาแล้ว <laughs> 2-3 นาทีเองครับไปแล
เบิ่งมันไม่เฟื่อง้
วโอ้ดีมากเลย
เฟื่องไม่ใช่ปวดจะ
เกิดอะไรเอาตุ๊ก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 
หอยแห้ง
มาไปต่อนี่ครับถึงปลายทางครั้งที่แล้วก็ตรงนี้แหละจำได้อู้ทางนี้มีบ่อมีน้ำ ไอ้เหมือนโคกหนองนาเลย นี่ครับก็ปล่อยทางนี้ก่อนแล้วทางนู้นก็ต้องรอนี่ แต่เขาให้เราไปก่อนเพราะเรามีรถมาเอาพ่อใหญ่นั่นเอา พ่อใหญ่จีนะแบบนี้ นั่น งูเรื่องยังดอก เดินแถวไทยบ้านเราก็รถเหยียบตายก็ไม่รู้เรื่อง เอ้ารถอะไรเยอะจังนี่ คนอะไร ป้าอ๋อยาง ป้ามาถ่ายอย่างนี้ ผักหรืออะไร เต็มเลย ตรงนี้ตลาดขายฝากนะครับขายของฝากนั่นแหละน้ำโลที่อยู่ใกล้ๆกับ นี่แหละตรงกันข้ามกับ ปากซันบ้านเราเลย นี่ครับเนี่ยมองไปในน้ำโขงนี่เห็นไหมนี่น้ำโขงแล้วฝั่งนู้นก็ปากซันอุ้ยเต็มเลยมาดูปลา นี่ นี่ครับเพียบเลย เนี่ยเต็มเลยอะ ปลาเยอะมากนู่นน่ะเนี่ย เพียบเลย นี่ อันนี้ปลาอะไรนะ อันนี้ปลาอย่างนะ ปลาโจด ปลาโจโอ้ย อันนี้พวงเท่าไหร่นี่
ไล่สี่มัดแสนสี่มัดอันนี้เลยแสนหนึ่ง
อ๋อสี่มัดแสนหนึ่ง
มัน
แต่แซ่บว่ะเนาะ นู่นครับ นู่นเพียบเลย นี่ นู่น